สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ มากลับจากทำงานค่ะพี่น้องขา มาผัดแตงกวาใส่ไข่นะพี่น้อง มาผัดแตงกวาใส่ไข่ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะ <laughs> น่ากินนะพี่น้องเมนูตั้งแต่เราเล็กๆกันนะ แม่ผัดแตงกวาใส่ไข่อะอร่อยมากเลยอะกลมกล่อมอะนะพี่น้องจ๋า กระเทียมหอมๆนะพี่น้องแล้วก็ใส่แตงกวานะ พี่บ่าวเขาก็ชอบนะเมนูนี้อะค่ะ พี่น้องจ๋า ปิดฝาไว้ก่อนนะให้แตงกวามันสลบก่อนนะ <laughs> พี่น้องค่ะ พี่น้องทราบไหมคะว่าวันนี้ทำไม Khawnorkna มาผัดแตงกวาใส่ไข่ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะ พี่น้องเด็กนักเรียนนอกอ่ะ เด็กนักเรียนนอกที่เขามาเยี่ยม Khawnorkna นะคะมาเยี่ยมพี่ Khawnorkna น่ะ วันก่อนที่ Khawnorkna ให้พริกไปอ่ะ เนี่ยพริกอย่างเงี้ยพริกที่ว่าใส่ใน oven น่ะ ที่ว่า Khawnorkna ปลูกแล้วมันสุกจนแห้งติดต้นน่ะ ก็เลยมาใส่ใน oven ล้างเสร็จเรียบร้อยซับน้ำให้แห้งแล้วมาใส่ใน oven แล้วมันจะกรอบเป็นปีนี่แหละค่ะ แล้ว Khawnorkna เขาแบ่งไปให้น้องเขานะ เมื่อคืนน่ะเขาส่งรูปมาส่งวิดีโอกำลังยืนผัด แตงกวานี่แหละ แล้วก็ใส่ อกไก่ <laughs> เขาใส่อกไก่ แล้วก็บอกว่าพี่น้องขาเขาบอกว่าเขาใส่พริกเนี้นะ มันหอมกรอบว่าอย่างเงี้ย มันหอมกรอบก็ใส่พริกลงไปด้วยมันจะได้เผ็ดๆไง พี่น้องขาแล้วทีนี้ Khawnorkna ก็อยากกินเฉยเลย แต่ไม่เอาอกไก่นะ Khawnorkna ใส่ไข่เป็นใบอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวใส่ปัดแตงกวาใส่ไข่เป็นใบ แล้วก็โรยพริกนี้ลงไปหน่อยนึง มันกรอบมากนะคะ พี่น้องพริกนี้น่ะ <laughs> นั่นแหละเมื่อคืนเด็กนักเรียนนอกเขาผัด <laughs> ยืนผัดแล้วก็ส่งมาให้ Khawnorkna ดู ยืนผัด อกไก่แล้วก็ใส่แตงกวาดูฮ่าอร่อยนะ ดูน่าอร่อยน้องก็ผัดค่ะ ก็เลยวันนี้กลับจากทำงานผัดเสียเลยค่ะ นี่ใส่ใน oven นะ ดูสีสวยนะ แล้วแต่เราจะเอาให้มันดำให้มันสุกขนาดไหนนะ เวลาใส่ใน oven น่ะ ง่ายมากเลยอะ่ะ กรอบอยู่เป็นปีนู่น2-3 ปีนู่นมันจะกรอบอยู่ค่ะ <laughs> ใส่ซอสใส่อะไรลงแล้วก็เอาพริกยียีใส่ลงไปหน่อยนึง Khawnorkna น่ะทำกับข้าวหรือว่าอะไรก็ตามแบบพี่น้อง ใส่ถุงมือตลอดเนี่ยพริกเนี่ย เห็นไหมมันกรอบกรอบ <laughs> มันกรอบเห็นไหมพี่น้อง เนี่ย เปาะเปาะเลยอะ่ะ ให้มันมีรสชาติหน่อยหนึ่ง เด็กนักเรียนนอกบอกว่าหอม ก็เลยอยากใส่ด้วยค่ะ ให้มันเผ็ดๆ ดูสิพี่น้องมันกรอบ หั่นยังไงดีนี่ เนี่ย กรอบเห็นไหม แต่เราเอาไปตำเป็นพริกป่นนะพี่น้องมันยิ่งกรอบใหญ่เลยเนี่ย แต่กับมือนะแต่บีบกับมือมันคงเผ็ดมืออะพี่น้อง ใส่ถุงมือแหละดีแล้ว ก็บอกหอมอุ้ยหอมจริง ๆ อ่ะ พริกอะนะ พริกอบอะนะ อบในโอเว่น <laughs> เดี๋ยวใส่ไข่นะ ใส่ไข่ลงไป ปิดฝาก่อนอย่าเพิ่งคนเนาะ ผ้านี้เขาปิดเอาไว้ <laughs> เป็นรูนี้มันน้ำไอน้ำมันขึ้นมา เอาผ้าในครัวปิด มาค่ะพี่น้องขามาค่ะทำเสร็จแล้วก็มาทานข้าวกัน เมื่อเช้า Khawnorkna นะเอาเนื้อที่ว่าเนื้อหมูอ่ะที่จัดไว้เป็นถุงเป็นถุงใส่ช่องฟิตอ่ะเอาออกมา ก็เลยเอามาแกงเนื้อหมูแบบคั่วพริกเผ็ดๆนี่เนื้อมันหน่อยนึงนะ แล้วก็ปลาทอดเวลากินไม่หมดก็ใส่ไว้ในช่องฟิตแล้วเมื่อเช้าก็เอาออกมา <laughs> เอาออกมาครึ่งหนึ่งกับพี่น้องค่ะ เหมือนปลาเค็มอะปลาเค็มอะค่ะ พี่น้องค่ะ มาค่ะ ทานข้าวกันค่ะ นี่แหละ ก็ผักเขาขี้เกียจล้างแล้ว <laughs> ก็มีผักแล้วนี่แหละ ผัดแตงกวานี่แหละ ร้อนๆกินอร่อย พี่น้องทานอะไรกันแล้วยังคะวันนี้ ตอนนี้เนเธอร์แลนด์ก็บ่าย 2แล้วนะพี่น้อง บ่าย 2แล้ว ข้าวนอกนากลับมาเมื่อกี้ก็เลย มาทำผัดแตงกวาเลยอยากกิน เห็นเด็กเมื่อคืนก็ <laughs> ส่งวิดีโอมา อร่อยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มันเผ็ดนะพริกนี้นะเหลือเชื่อนะ พริกกะเหรี่ยงสั้นอะนะมันเผ็ด <laughs> เผ็ดจริง ๆ แหละ เด็กนักเรียนนอกกับพี่น้องขาเขาเก่งนะ เก่งนะพอเรียนได้ทุนมาเรียนนะ ทุนมาเรียนแล้วทีนี้พอเรียนจบก็ไม่กลับก็บอก <laughs> ก็อยากอยู่ที่นี่ หางานทำกับพี่น้อง หางานทำตอนที่มาเรียนก็ทำงานนะ ตอนที่มาเรียนก็ตอนที่กำลังเรียนอยู่ก็ทำงานนะ แบบพาร์ทไทม์อะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วตอนนี้ก็จบเรียบร้อย จบปริญญาตรีเนี่ยที่เอรัสมุสนี่แหละ มหาลัยชื่อดังอะ ด็อกเตอร์อะไรนะที่เมืองไทยอ่ะก็มาเรียนมหาลัยนี้ สุรินทร์พิศสุวรรณ เสียชีวิตแล้วรู้สึกว่าด็อกเตอร์สุรินทร์พิศสุวรรณนะ ก็มาเรียนที่แอรัสมุสนะ แล้วเด็กนักเรียนนอกก็เลยมาเรียนตรงนี้แหละเขาได้ทุนมาเรียนนะพอเรียนจบก็ไม่กลับบ้าน Khawnorkna ก็เลย ตอนนั้นแกล้งถามเขาว่าทำงานน่ะได้เงินเดือนเยอะ เยอะไหมเยอะกว่าที่เมืองไทยไหมแต่ Khawnorkna ก็รู้แล้วแหละ Khawnorkna ก็แกล้งถามก็บอก <coughs> เขาก็บอกว่าหักภาษีเรียบร้อยแล้วอ่ะเยอะกว่า4 เท่าเขาบอกอย่างเงี้ย เยอะพี่น้องเงินเยอะ <laughs> เด็กอายุ28 30ทำงานได้เงินเยอะแยะโอ้ยชีวิตหรูหราอลังการ เขาไปเที่ยวตอนซัมเมอร์เขาบอกเขาไปเที่ยวอ่ะโปรตุเกสไปเที่ยวสเปน บางช่วงช่วงอ่ะเขาจะไปเที่ยวบางช่วงช่วงอ่ะพี่น้องเขาจะไปทีละ10 วัน 12 วันอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปเที่ยวเป็นช่วงช่วงเก่งนะแล้วส่งเงินไปทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้ม่งให้แม่เนาะเก่งมากเลยอ่ะแบบชีวิตแบบเลิศเลอ perfect เลยแหละพี่น้องเด็กนักเรียนนอกอ่ะ <laughs> พี่น้องค่ะ ส่วนเด็กนักเรียนไม่ใช่เด็กนักเรียนนะ เด็กที่มาแบบ au pair au pair คือว่าพูดถูกไหมก็ไม่รู้นะที่ว่ามาดูแลน้องอ่ะที่อยู่ในครอบครัว มาดูแลลูกอ่ะ มาดูแลลูกโครงการ au pair ที่มาดูแลลูกในบ้านเขาอ่ะ แล้วอยู่ในบ้านเขาด้วยนะ เด็ก นักเด็ก ที่มาแบบ au pair ค่ะ พี่น้องก็แตกต่างกับเด็กนักเรียนนอกนะ เด็กพวกนั้นก็จบมหาลัยที่เมืองไทยนะพี่น้องเด็กๆอะนะ เออ เจอเวลามีงานไทยไง เวลางานวัดงานไทยอะไรอย่างเงี้ย เวลามีงานไทยอ่ะจะเจอเขาค่ะ น่ารัก น่ารักมากเลย แล้วเด็กที่มานะเด็กเด็ก au pair ที่มาดูแล take care น้องในบ้านของครอบครัวคนเนเธอร์แลนด์อะนะสวยสวยสวยพี่น้องเอ้ยเด็กๆอะนะสวยมาอายุ28 29 ปีอะนะ สวยมากเลยอะน่ารักมากเลย เวลามีงานไทยงานอะไรก็ไปกันนะก็ไปเราก็ไปเจอนะค่อยอยากพูดคุยอะนะเข้าไปพูดคุยกับเด็กๆอะนะน่ารักดี จิ้มลิ้มจุ๋มจิ๋มพูดคุยอะนะน่ารักมากๆเลยอะเด็ก เขาก็จบมหาลัยนะแต่ไม่ได้มาแบบเป็นเด็กนักเรียนนอกเหมือนเด็กนักเรียนนอกเพราะเด็กนักเรียนนอกอ่ะเขาได้ทุนมามันคนละอย่างกันค่ะนั้นเนี่ยน่ารักนะพี่น้อง เห็นบ่อยๆแหละถ้าไปงานไทยอะไรอย่างเงี้ยงานไทยที่เขาจัดหรืองานสถานทูตจัดอะไรอย่างเงี้ย ก็สนุกดีนะพี่น้องพอเห็นเด็กๆนักเรียนนอกหรือเด็กมา โครงการ au pair นะ au pair หรือ au pair นะประมาณนั้นแหละ <laughs> กินไปคุยไปก็เผ็ดนะพี่น้อง อิ่ม Khawnorkna เปิดประตูนะ เวลาทำกับข้าวอ่ะ เพราะว่าประตูข้างหลังตรงนี้กับข้างหน้าน่ะ มันลมมันจะได้โล่งแล้วมันจะได้ กลิ่นมันจะได้ออกไป ถึงยังไงถึงเรามี เครื่องดูดกลิ่นดูดอะไรอ่ะพี่น้อง มันก็มีกลิ่นอยู่ดีนะอาหารไทยอ่ะ มันก็มีกลิ่นค่ะ พูดคุยเรื่องเด็กเด็กนักเรียนเด็กคนไทยที่มาอยู่ที่นี่นะ ก็นึกถึงตัวเองตอนที่ Khawnorkna มาที่นี่อายุ30 ปีอะนะพี่น้องขา <laughs> เขามากันนะเก่งมากเลยอะนะเด็ก ที่มาเป็น babysit อะ ที่มา โครงการ au pair หรือว่าเด็กนักเรียนนอกที่ได้ทุนมานะ เก่งมากๆเลยนะ ยอมรับนะ <laughs> ทานข้าวนั่งโม้มอย เรื่องเด็กนะ <laughs> สนุกดีนั้น Khawnorkna ไปก่อนนะคะ พี่น้องไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>